รวมร้านก๋วยเตี๋ยวในหัวหินปี 2025 ค่ะ ปักหมุดไว้แล้วไปตามกัน
อันดับหนึ่งในสายก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกตั้งแต่เคยกินมาในชีวิตนี้
กับ Alpha Vibe กินตามใจยังไงก็ไม่อ้วน
อร่อยแบบพูดไม่ออก อร่อยจนน้ำตาจะไหลจะร้องไห้ อร่อยจนอยากจะเคี้ยวให้ทั้งหมูและน้ำซุป มันอยู่ในโสตประสาทสัมผัสของเราให้นานที่สุดก่อนกลืนนะคะร้านจะอยู่ตลาดไดโนเสาร์เก่าซอยพร้อมมิตรพัฒนา 9 ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะ มีเมนูกระเพราอื่นๆ แต่ยอมรับว่าไม่เคยลองเพราะมาทุกครั้ง ไม่เคยนอกใจก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเขาเลยเธอ มาดูที่รสชาติจัดไปคำใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำ คุณคะ คือหมูมันนุ่มมาก น้ำซุปไม่เคยกินรสชาตินี้ที่ไหนมาก่อนในชีวิตฉันเป็นคนชอบทานเกาเหลา
ชีวิต
แต่ร้านนี้ถึงขั้นต้องสั่งน้ำซุปเพิ่มมาอีกหนึ่งถ้วย เพราะชอบน้ำซุปเขามาก ร้านนี้ไม่ต้องพูดเยอะเพราะลูกค้าเขาเยอะอยู่แล้วอะเนาะ เอาคะแนนไปเลยตามนี้ค่ะ
ร้านตามสั่งบ้านๆที่ยังไม่ดังและไม่อยากให้ดังด้วย เพราะแค่นี้คนก็เยอะมากแล้ว เหตุผลง่ายๆที่อัลฟาว่าคนพื้นถิ่นชอบมากๆ คืออร่อยมาก ให้เยอะมากและบริการดีมากข้าวขาหมูอาหารตามสั่งมีเยอะด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวก็คืออร่อยเลย
พวก
แต่ถ้ามาแล้วคนเยอะไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะที่นี่อาหารออกเร็วมากเหลือเชื่อจริงๆ เขาบริหารจัดการครัวได้ดีที่สุดเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมีครบทุกอย่างด้วย
ใครที่คิดอะไรไม่ออกอยากทานง่ายๆ
มาแล้วมีเมนูให้เลือกเยอะมากๆ และอร่อยราคาดีอัลฟาว่าร้านนี้เลยค่ะช่วยอุดหนุนร้านเล็กๆกันนะคะ เขยเจ้าสัวโภชนา เชื่อว่าชื่อนี้คงเป็นที่รู้จักทั้งชาวหัวหินและนักท่องเที่ยวมาบ่อยเหมือนกันค่ะร้านนี้โซนครัวเขากว้างขวางอาหารออกไว เห็นจำนวนโต๊ะเยอะ รองรับลูกค้าได้เยอะแยะ ก็จริงแต่อาหารไม่ออกช้าเลยเร็วสุดๆ หมูเด้งหมูบะช่อคือฉ่ำนุ่มเด้งสมคำล่ำลือ ชอบรสชาติต้มยำของเขาจัดจ้านเลยนะคะ ส่วนตัวอัลฟาไม่ปรุงเลยนะคะ มาร้านนี้ที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็นชีวิตจิตใจแบบเรานี่คือหลงรัก ร้านเขาอยู่ติดถนนอยู่แล้วหาง่าย หมูแดงก็คือดี ลูกชิ้นปลาก็คืออร่อย ดูจากภาพเอาเองแล้วกันนะคะ ทานหมดเกลี้ยงชามแน่นอนจัดไปเลยคะแนนตามนี้ค่ะ
วันนี้จะพามาทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำในดวงใจที่คน local หัวหินเขาทานกันนะคะ เด็ดเรื่องทั้งน้ำซุป ขนมจีบ เกี๊ยวใดๆ คืออร่อยทุกอย่างนะคะแล้วดูปริมาณที่เขาให้สิคะ
คะ
นี่ขายเอาสังคมจริงๆใช่ไหม คือขายเอาสังคมเลยใช่ไหมเนี่ย และที่สำคัญไม่ใช่แค่ให้เยอะอร่อยมาก ต้องบอกซุปที่มันอร่อยกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุงนะคะ อัลฟาเนี่ยเพิ่มพริกไปนิดหน่อยเพราะว่าเป็นคนชอบทานเผ็ด มาดูกันจัดไปคำใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำค่ะ คือมันหอมเข้มข้นน้ำซุปและมะนาวสดอะทุกคน มันมีความซับซ้อนของรสชาติไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำธรรมดาทั่วไปอธิบายไม่ถูกแต่มันมีความหลากหลายในคำเดียว และที่ทุกคนเห็นนี้ราคาแค่ถ้วยละ 50 บาท พวกเราเลือกแค่แบบหมูสับล้วนนะคะ คือได้เยอะขนาดนี้ 50 บาทจริงอะและใครที่ชอบคิดว่าหัวหินติดหวานบอกเลยร้านนี้ไม่ใช่จ้ะเธอจ๋าประทับจิตประทับใจเอาคะแนนไปเลยตามนี้จ้าจะสั่งใน Grab ก็ได้นะคะ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่นักท่องเที่ยวมารีวิวเยอะมากให้เราก็ชอบเกี๊ยวปลาซะด้วยวันนี้เลยได้โอกาสมาลองค่ะที่สั่งมามีทั้งเกี๊ยวปลาต้มยำและเกาเหลาหมูตุ๋นอีกฝั่งเป็นบะหมี่ต้มยำและเส้นเล็กหมูตุ๋นค่ะเราทานคนละ2ถ้วยแบบนี้ทุกคนแค่180ถูกมากจะเป็นร้านไหนไปไม่ได้นายหอยนั่นเองค่ะจัดไปคำโตๆเลยค่ะ หมูตุ๋นของเขาไม่ถึงกับเปื่อยเลยนะคะสามารถเคี้ยวกรุบกรุบน้ำซุปต้มยำของเขามีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวน่าจะมี secret ingredient อะไรบางอย่างทั้งตัวหมูแดงและตัวลูกชิ้นปลาก็อร่อยนะคะซุปก็รสชาติใช้ได้เลยไหนมาลองชิมเส้นบะหมี่ของเขาซิเดาว่าทางร้านเขาน่าจะทำเส้นเองด้วยนะคะเพราะมันมีความหนาและหนึบมากกว่าที่ทานทั่วๆไปเติมพริกเติมเปรี้ยวเติมเค็มนิดหน่อยกลมกล่อมในราคานี้อัลฟาถือว่าให้เยอะมากเลยนะคะว่าใครที่เป็นสายเกี๊ยวปลาหาทานร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีน้ำซุปเป็นเอกลักษณ์แต่อาจจะหาที่จอดยากนิดนึงนะมาที่นี่ได้เลยให้คะแนนตามนี้ค่ะ ทุกคนก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ได้เนื้อน่องลายตุ๋นฉ่ำๆแบบนี้ในราคาแค่60 บาทแถวบ้านอัลฟาเลยมันรับอยู่แล้วและอยากให้รับต่อไปแต่ว่าอยากช่วยคุณพ่อค้าเขาขาย
ที่จริง
search ชื่อร้านแล้วก็ตามพิกัดมาเอาเองนะไม่อยากบอกเยอะว่าเดี๋ยวมันหมดก่อนบอกว่าชอบทานเนื้อแหละแต่ที่ไม่ชอบบางร้านอ่ะเวลาทานไปแล้วมันหอมอ่ะเหมือนกันนะแต่ว่าเวลาหลังจากนั้นอ่ะมันจะมีความเรอได้กลิ่นของเนื้ออันนั้นคือส่วนที่ไม่ชอบแต่ร้านนี้บอกเลยว่าหลังจากกลับบ้านมาเรอไม่ทรยศค่ะ
ไม่เหม็นเลยไม่เหม็นแล้ว
จริงๆไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันไหมนะคือชอบทานเนื้อแต่แบบไม่ชอบหลังจากนั้นแต่ร้านนี้คือผ่านเลยแล้วจะกลับไปทานเนื้อเปื่อยร้านนี้ต่อเนื้อละให้เยอะด้วยนะคะไม่ได้ว่าให้น้อยๆนะคะราคานี้ร้านไหนที่มีพริกเผาเราได้ใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคะแนนจึงต้องให้ฉ่ำๆตามนี้ค่ะ
เนื้อ
ใครมาหัวหินแล้วยังไม่เคยมาทานร้านนี้ออฟฟ้าบอกเลยว่าพลาดมากนี่คือคำพูดของคนที่รักการทานก๋วยเตี๋ยวเป็นชีวิตจิตใจวันนี้พาครอบครัวมาทานนะคะแบบพริกเผานิดหน่อยเพราะว่าฟ้าชอบทานเผ็ดนะเนาะไม่ได้อร่อยแต่ตัวหมูแต่ตัวน้ำซุปนะคะกระทั่งตัวเส้นซึ่งปกติออฟฟ้าไม่ทานเส้นนะอันนี้ลองทานเส้นของคุณพ่อคุณแม่คืออร่อยนุ่มเหมือนเขาพิถีพิถันในการเลือกและการลวกสุดๆน้ำซุปที่มันข้นขนาดนี้ออฟฟ้าว่าหาได้ยากแล้วนะแล้วเขาก็ขายในราคาที่ไม่แพงด้วยทุกคนหมูนี่คือละลายในปากไปเลยไหมมันคือความจริงใจที่เรารับรู้ได้ผ่านการบริการรสชาติอาหารก็เอาง่ายๆว่าวันนี้อัลฟาถือโอกาสมาทำบุญด้วยอยากส่งต่อความอร่อยนี้ให้พี่น้องชาวหัวหินได้ทานด้วยอัลฟาก็เลยมาแจกก๋วยเตี๋ยวนะคะก็ขอให้ทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ได้รู้สึกว่าท่านได้ทำกุศลบุญนี้ด้วยตัวท่านเองนะกันไปตามนี้ได้เลยนะ ร้านที่มาเติมน้ำมันทีไรก็จะเห็นคนเยอะทุกวันมันจะอร่อยอะไรขนาดนั้นเตี๋ยวในหลืบอยู่หน้าปตท.สมอโพรงหัวหินร้านที่มีพริกเผาเราเปิดใจให้ก่อนละพออาหารมาถึงเฮ้ย อันนี้สั่งธรรมดานะคะทำไมให้เยอะอะเกาเหลาให้น่องแบบใหญ่มาก ตัวน้ำซุปโอเคเลยนะคะ อาจจะไม่ได้แบบแตกต่างจากร้านอื่นมาก แต่ข้อดีของมันคือเรามาปรุงตามชอบได้เลย ไก่คือนุ่มละลายในปาก คือในราคานี้รสชาตินี้เราว่าดีมาก ข้อไก่เขากรุบมาก มันละลายในปากมันเปื่อยจริง ใครอยากทานอะไรง่าย ๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ลองแวะมาดูนะ อยากรู้ว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันไหม จัดไปคะแนนตามนี้เลยค่ะ ร้านเด็ดๆริมทางกับ Alpha White กินตามใจยังไงก็ไม่อ้วน ราคาน่ารักย่อมเยา แน่นอนว่าต้มยำสุโขทัยก็ต้องมีถั่วฝักยาว เวลาทานมันจะได้ texture ที่ต่างจากก๋วยเตี๋ยวแบบอื่น พวกเราสั่งแบบน้ำข้นมาก่อน แต่ไม่ได้ทำให้รสชาติความจัดจ้านของเขา drop เลยนะคะ สีเหมือนจะไม่รสจัด แต่ดูค่ะ ยิ้มเพราะมันคือรสชาติที่คุ้นเคยฝีมือไม่เปลี่ยนเลย เพราะเอาจริงๆนะคะ ทุกคนบางร้านเวลาที่เราไม่ได้ทานนานกลับไป มันจะมีความเพี้ยนความไม่เหมือนเดิม แต่ไม่ใช่ร้านนี้ ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะอัลฟาสั่งแบบต้มยำน้ำใสมาด้วย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายแต่แม่ค้าบริการดี โอ้โห ใครจะไม่กลับมาทานซ้ำล่ะคะคือฟินมากทุกคำอะค่ะ ใครหาของทานโซนหนองตะเภาแนะนำร้านนี้เลยนะคะ ข้างๆกันมีทั้งร้านน้ำชา ร้านกล้วยทอด หาง่ายจอดรถสะดวกสบาย คะแนนเลยให้จัดไปตามนี้ค่ะ โอ้โห เจอสักทีก๋วยจับยวนที่จริงใจที่ตามหามานานกับ Alpha Vibe กินตามใจยังไงก็ไม่อ้วน จะเรียกว่าร้านลับได้จริงๆนะร้านนี้ เพราะว่าอยู่ในซอกหลืบของหัวหินมากๆ ร้านจะตั้งอยู่ระหว่างซอยบ่อนไก่ 10 และ 12 เดินเข้ามาจะเจอเด็กเอ็นมาต้อนรับ เราเคยไปทานก๋วยจับยวนที่อุบลมาแล้ว แล้วมันอร่อยจริง ๆ แล้วตามหามานานมากเลยค่ะ ใหญ่เขาคือเปื่อยๆ นุ่มๆ ละลายในปากหมูเด้งก็ดี น้ำซุปคือทีเด็ดเลยนะคะอัลฟาจัดเกาเหลายวนกระดูกหมูมาลอง คือให้เยอะมากแล้วยังให้ไม่หยุดเลยดูสิคะ คุณมันเปื่อยและหอมนุ่ม ที่เคยไปทานที่อุบลนะคะ มันจะต้องมีความเข้มข้นและหวานจากน้ำซุปกระดูก แล้วกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุงด้วยตัวมันเอง และแน่นอนว่ามันอร่อยตามที่รอคอย บอกเลยว่าเคยตระเวนหารสชาติแบบนี้มานานแต่ยังไม่เจอจนมาเจอร้านนี้ค่ะเด็ดจนอัลฟาต้องพึมพำกับตนเองแบบนี้เลยค่ะ
มาบ่อยแน่ฉัน
ตามนั้นจริงๆค่ะ ต้องมาบ่อยแน่ๆเลย การได้เจอรสชาติที่ตามหามันเหมือนชีวิตได้ถูกเติมเต็มอะค่ะทุกคนไม่รู้ว่าเขาขายเอาสังคมหรือเปล่าถึงทำอร่อย และให้เยอะได้ขนาดนี้คือ enjoy มาก เพราะฉะนั้นคะแนนวันนี้ให้ไปตามนี้ไม่มีลังเลค่ะ
มาถึงคิวร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อในดวงใจของคนหัวหินหลายๆคน ใครชอบทานเหมือนกันไหมคะ คือจะเอาพริกเผา พริกน้ำส้มและน้ำปลาที่เขาเตรียมไว้ให้มาใส่ในถ้วยแล้วค่อยจิ้มกับเนื้อเปื่อย เริ่มต้นคำแรกด้วยทีเด็ดเนื้อเปื่อยค่ะ พูดถึงยังจำกลิ่นความหอมของเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยเขาได้เลยนะคะเต็มด้วยเครื่องใน
จัด
เนื้อสดก็อร่อยนะที่อัลฟาประทับใจที่สุดคือน้ำซุปค่ะคือถ้าร้านไหนให้น้ำซุปเข้มข้นขนาดนี้คือเอาใจไปเลยพูดไปเลยคะแนนตามนี้ค่ะ
ใครที่จะเดินทางไปไหว้พระวัดห้วยมงคลแต่ไม่รู้จะแวะทานข้าวที่ไหนแวะตรงนี้ก่อนเด็ดของเขาก็คือเนื้อเปื่อยกับหมูตุ๋นแต่วันนั้นที่อัลฟาไปเนี่ยเนื้อเปื่อยหมดนะ
ทานข้าวกัน
แต่อันที่จริงก็ตั้งใจจะไปทานหมูตุ๋นอยู่แล้วเพราะชอบหมูตุ๋นร้านนี้เขาบอกว่าพริกเผ็ดนะเตือนเองเลยแต่อัลฟาสายกินเผ็ดกินแซ่บนี่เติมพริกไม่หยุดนะคะมันอร่อยจริงๆก็ลวกมานิ่มกำลังดีเลยนะคะและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจู่ๆเดินไปไหนเอ่ย
คุณป้า ถั่วงอกเขา
เอาเพิ่มเกาเหลาเนื้อกลับบ้านอีกหนึ่งค่ะงั้นเอาเป็นหมูเหมือนเดิมค่ะกลับบ้านนะคะ ไปสั่งเพิ่ม
ใช่ค่ะ อร่อยจนต้องไปสั่งเพิ่มราคาทั้งถ้วยเกาเหลาเนี่ย60
อร่อย
บาทนะคะราคามาตรฐานแต่ว่ารู้สึกว่าคุณภาพที่ได้อะมันคุ้มตรงที่ว่ามันอร่อยใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยหมูตุ๋นเนี่ยคือต้องมาเลยแหละและถึงขั้นต้องซื้อกลับบ้านก็แปลว่ามันเด็ดจริงให้ไปเลยคะแนนตามนี้ค่ะ อากาศเย็นๆหาสดอะไรร้อนๆดีกว่าค่ะก็เป็นการลองครั้งแรกเลยนะคะต้มพุงเนื้อเมืองเพชรมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยหมูตุ๋นด้วยนะคะชอบเสน่ห์ที่เขาใช้เตาถ่านเลยค่ะมันเลยมีความหอมระหว่างที่นั่งรอเนี่ยมีลูกค้าเข้าอยู่ตลอดเลยนะคะสงสัยจะเป็นที่ถูกใจของคนแถวนี้แหละคนพบสูตรที่มันอร่อยเฉพาะตัวก็คือให้เอาน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอะค่ะเทผสมกับน้ำซุปต้มพุงเนื้อเอ้ามันได้มันอร่อยอยากสดอะไรร้อนๆก็ลองมาชิมกันได้ค่ะให้คะแนนตามนี้ไปเลย
ทานก๋วยเตี๋ยวบ้านๆที่รสชาติไม่ได้บ้านเลยนะคะที่ก๋วยเตี๋ยวไทยบ้านหัวหินบอกว่ามาดูความเข้มข้นของเขาสิคะเนื้อเปื่อยก็คือเปื่อยจริงตุ๋นเข้าเนื้อจริงๆน้ำซุปคือเข้มข้นจริงๆมาชิมรสชาติกันค่ะ หอมนุ่มกลมกล่อมอร่อยร้านนี้เขามีหมูตุ๋นด้วยนะคะแต่วันที่อัลฟาไปมันหมดก็เลยทานเนื้อแทนและมาดูวิธีการทานกะปิของแต่ละท่านส่วนตัวนะอัลฟาชอบพริกที่เอามาจิ้มกับกะปิแล้วทานไปเลยไม่เผ็ดนะคะแต่มันก็ทานได้หลายแบบนะไม่ว่าจะทานสไตล์ไหนดิฉันก็ขาดไม่ได้คือร้านไหนมีพริกเผาต้องเติมพริกเผาเพราะความหอมความเข้มข้นมันอยู่ตรงนี้ด้วยเส้นของเขาก็นุ่มนะที่เห็นเนี่ย60 บาทนะคะเกาเหลาก็60 บาทรวมกัน3ถ้วย180ให้คะแนนไปเลยตามนี้ค่ะ
ร้านที่ไปกินเมื่อไหร่ก็ไม่เคยผิดหวัง จะบอกอะไรให้ซุ้มก๋วยเตี๋ยวเขามีบะหมี่เกี๊ยวแล้วนะ ถ้าทุกคนจำคลิปที่อัลฟาเคยรีวิวไว้ได้ก๋วยเตี๋ยวหมูและเนื้อน้ำตกร้านนี้อร่อยมากและล่าสุดเขาเพิ่มเมนูบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงคุณพี่ขาเกี๊ยวตัวใหญ่ขนาดนี้ จะให้ดูข้างในนะคะ เหมือนเอาแผ่นแป้งบางๆ มาแปะก้อนเนื้อชิ้นใหญ่ๆ คือแทบจะไม่มีแป้งอ่ะ คือแทบจะเป็นเนื้อหมูล้วนอ่ะ แล้วหมูที่เขาหมักอะค่ะ มันอร่อยแค่เอามากินเล่นๆ ไม่ต้องทานกับน้ำซุปก็ได้ นั่นก็อร่อยมากแล้ว น้ำซุปของเขาคือไม่ได้มาเล่นๆ นี่แค่แบบน้ำใสนะ เย็นตาโฟก็กลมกล่อม รอบหน้าอยากลองทานต้มยำสุดๆ ไม่เคยมีเมนูไหนที่ผิดหวังกับร้านนี้เลยอะเป็นไปได้นะ อยากขอซื้อแค่เกี๊ยวของเขากลับบ้านเลยค่ะ แล้วเขาให้เยอะมาก เอาอย่างนี้ใครทานน้อยเอาฟ้าว่าทานไม่หมดถ้วยเดียวนะ แล้วเขาก็ปรับเวลามาเปิดถึงเย็นแล้วด้วยทุกคน มาถึงฝั่งหมูเด้ง อันนี้คือหมูเด้งสมชื่อค่ะ เด้งสู้ฟันนุ่มหอมกลมกล่อมประทับใจทุกอย่างทานเกลี้ยงค่ะ
ที่ อย่าง
จัดคะแนนแบบนี้เท่านั้นค่ะ
ไปโดน